สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยแปดสิบสอง ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเรา ก็ กำลังอยู่ที่จักรวรรดิต้าอูนะ แล้วก็ อ่า ดูพวกอ่าใครอะอู่เย่าจากไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยแปดสิบสอง ดินแดนที่ถูกฟ้าผ่า โจหยวนและเยาเยายืนอยู่บนซากกำแพงที่ไหม้เกรียม ขณะที่พวกเขามองดูสุสานที่เงียบงัน อู่เย่าและเจ้าหยุนเซียวได้ออกเดินทางไปพร้อมกับผู้โสชุดดำไปแล้ว สถานที่ได้กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ข้าไม่อยากคิดเลยว่าคนที่สร้างปัญหาให้กับตระกูลอู่มากที่สุด จะไม่ใช่อู่ฮวงหรือราชาอู่แต่เป็นองค์หญิงแห่งจักรวรรดิต้าอู โจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึก ขณะที่ความจริงจังปรากฏชัดในดวงตาของเขา ในตอนแรกเขาเห็นอู่ฮวงเป็นศัตรู ต่อมาก็หันความสนใจไปที่ราชาอู่ และเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้น ส่วนอู่เย่าผู้ได้รับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์บางส่วนไป เขาละเลยการมีอยู่ของนางไปโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เองที่โจหยวนได้ตระหนักแล้วว่าคนที่เขาละเลยไปนั้น แท้จริงคือคนที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาคนพวกนั้น นางไม่ได้มีจิตใจที่บิดเบี้ยวเหมือนดังราชาอู่หรืออู่ฮวง แต่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างไม่สั่นคลอน ตราบใดที่ได้รับโอกาส คนเหล่านี้ก็จะโบยบินในท้องฟ้า และสามารถเขย่าสวรรค์ทั้งเก้าได้อย่างแน่นอน ดวงตาสดใสของเยาเยาจ้องไปที่จุดหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป หลังจากนั้นไม่นานนางก็กล่าวอย่างช้าๆ อู่เย่าอาจกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเจ้าในอนาคต แม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วเยาเยาจะค่อนข้างเฉื่อยชาแต่นางก็ยังเป็นคนที่ภาคภูมิใจตนเองอย่างมาก จากบุคคลทั้งหมดที่โจหยวนเคยพบมาในช่วงหลายปี เขาไม่เคยได้ยินนางประเมินค่าเช่นนี้มาก่อนเลย จากนี้จะเห็นได้ว่านางให้ค่าอู่เย่ามากเพียงใด โจหยวนพยักหน้า หากไม่ใช่เพราะการมาถึงของเยาเยาได้ทันท่วงที เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งในขั้นสภาวะขุมพลังจิตระยะต้นของเขาแล้ว เขาน่าจะถูกอู่เย่าฆ่าตายอย่างแน่นอน นางฝึกฝนในสวรรค์หุนหยวน ซึ่งมีการฝึกฝนที่ดีกว่านิกายชางส่วนมากดังนั้นแม้จะมีที่กักเก็บพลังที่ปั่นป่วนของเขา แต่ที่กักเก็บพลังก้าวภพของอู่เย่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ามันมากนัก หากพวกเขาได้สู้กันจริงๆ ขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับสูงที่เหนือกว่านาง จะทำให้นางมีโอกาสได้รับชัยชนะสูงมาก ช่วงนี้ทุกอย่างคงราบรื่นเกินไป โจหยวนทบทวนตนเอง เขาไม่ปฏิเสธว่าเขาเริ่มยิงยโสขึ้น หลังจากกลายเป็นผู้ถูกเลือกอันดับหนึ่งของนิกายชางซวน เขานั้นสามารถสังหารอู่ฮวง ก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิต และเอาชนะราชาอู่ การปรากฏตัวของอู่เย่าและจางหยุนเซียวนั้นทำให้เขาได้รับการกระทบกระเทือนทำให้เขาเข้าใจว่ายังมีภูเขาที่สูงกว่าอยู่เสมอ บางทีเขาอาจจะไปถึงจุดสูงสุดในกลุ่มคนรุ่นใหม่ของสวรรค์ชางซวน แต่มันก็แค่สวรรค์ชางซวนเท่านั้น ไม่ได้เป็นตัวแทนของโลกเทียนหยวนที่ไร้ขอบเขตนี้ โจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึก ดูเหมือนว่าข้าจะยังผ่อนคลายระหว่างการฝึกไม่ได้ หากเป็นเช่นนั้น เขาจะไม่สามารถนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์สองส่วนกลับคืนมาจากอู่เย่าได้ แม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในสวรรค์ที่แตกต่างกันและห่างไกลกันมาก แต่ในอนาคตพวกเขาจะต้องพบกันอีกครั้งแน่นอน เป็นอย่างที่ราชาอู่เคยบอกเอาไว้ในการต่อสู้ระหว่างมังกรและนกฟินิกซ์มีเพียงผู้ที่สามารถกลืนกินได้เท่านั้นถึงจะอยู่รอด ตราบใดที่พรมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังไม่สมบูรณ์ การต่อสู้กันจนตายระหว่างอู่เย่าและเขาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การต่อสู้ในวันนี้ถูกหยุดลงโดยเยาเยาและการต่อสู้ในครั้งต่อไปเล่า แล้วก็เจ้าหยุนเซียวคนนั้น ความหนาวเย็นฉายแวบผ่านในดวงตาของโจหยวน การโจมตีอันแยบยลของเจ้าหยุนเซียวสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อเงาสีเงิน และเกือบที่จะพรากชีวิตของโจหยวนไป นี่คือหนี้ที่เขาจะจดจำ เยาเยามองดูและยิ้ม เจ้าอย่าได้ประเมินค่าตนเองต่ำเกินไป การที่อู่เย่าเป็นผู้นำได้นั้น ส่วนใหญ่เกิดจากความแตกต่างของสภาพแวดล้อม สวรรค์แห่งการฝึกฝนที่แท้จริงนั้นกว้างใหญ่ไพศาล มันไร้ขอบเขตมากกว่าสวรรค์ชางซวน เมื่อเจ้ากลับไปยังทวีปชางหมาง และได้เห็นทวีปเซิ่งโจวและนิกายชางซวน เจ้าก็จะรู้สึกได้เองว่า ทวีปนั้นมันเล็กลงไปมากเลย เช่นเดียวกับอู่เย่า ในฐานะคนที่เคยไปที่สวรรค์หุนหยวน นางจะมองสวรรค์ชางซวนในแบบเดียวกับที่เจ้ามองทวีปชางหมางนี้ โจหยวนจ้องมองไปในอากาศที่ว่างเปล่าขณะที่เขาพึมพำ สวรรค์หุนหยวนทรงพลังขนาดนั้นจริงเหรอ เยาเยาพยักหน้า โลกเทียนหยวนแบ่งออกเป็นเก้าสวรรค์ เผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ผูกขาดสวรรค์สี่แห่ง ขนาดอีกห้าแห่ง เป็นของเผ่าพันธุ์ที่เหลือมากมาย สวรรค์หุนหยวนเป็นสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดจากสวรรค์ทั้งห้าแห่งนี้ นอกจากนี้ สวรรค์หุนหยวนยังอยู่แนวหน้าในการต่อสู้อันยาวนานกับเผ่าศักดิ์สิทธิ์เสมอมา อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีสวรรค์ของหุนหยวน โลกเทียนหยวนทั้งหมดคงถูกเผ่าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไปนานแล้ว สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะลดสถานะลง เป็นเพียงแค่ธาตุเท่านั้น ทำให้เผ่าศักดิ์สิทธิ์ได้ใช้ชีวิตของตนเองอย่างเต็มที่ เผ่าศักดิ์สิทธิ์เหรอ โจหยวนเรือริมฝีปาก เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มที่โง่เขลาเหมือนเมื่อก่อน เริ่มเรียนรู้ถึงพลังอันล้นหลามของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ลึกลับผ่านข้อความเก่าๆหลายฉบับในนิกายชางซวนมา ยังมีคำใบ้ว่ากลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบันในสวรรค์ชางซวนซึ่งก็คือนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นได้รับการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียวที่ได้รับการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันนั้นก็แทบจะเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชางซวนแล้วใครก็จินตนาการได้ว่าเผ่าศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ากลัวเพียงใด เยาเยาไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมและเปลี่ยนหัวข้อสนทนา แม้ว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในที่สุดเจ้าก็สามารถมารู้เป้าหมายหนึ่งของเจ้าได้แล้วรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าโจหยวนเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกราชาอู่ตายไปแล้วหากไม่มีผู้นำจักรวรรดิต้าอูซึ่งไม่มีหัวก็คงต้องสลายตามไปด้วยแน่นอนว่ามันคงเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบหากสามารถนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์สองส่วนกลับคืนมาจากจักรวรรดิต้าอูและอู่เย่าได้อย่างไรก็ตามการกำจัดจักรวรรดิต้าอูก็จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความกังวลไปได้ส่วนหนึ่ง ยินดีด้วยเยาเยาจ้องมองโจหยวนอย่างตรงไปตรงมาเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกโจหยวนเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนแอและปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทะลวงช่องทางเส้นลมปราณเพื่อฝึกฝนใครจะคาดคิดว่าเด็กหนุ่มที่เคยไม่สามารถค้นหาเส้นลมปราณของตนได้จะมาถึงจุดสูงสุดในเวลาแค่ไม่กี่ปีโจหยวนจ้องมองเมืองหลวงของต้าอู่ด้วยความมึนงงเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะหัวเราะเบาๆเขาตระหนักดีว่าตนมีภาระหนักที่ต้องแบกรับเมื่อความแค้นระหว่างเขากับจักรวรรดิต้าอู่ได้เกิดขึ้นในเวลานั้นราชาอู่เป็นบุคคลที่ไม่อาจเอาชนะได้ในสายตาของโจหยวนเพียงแค่คิดถึงราชาอู่ก็ทำให้เขาต้องเผชิญกับความกดดันมหาศาลแล้ว ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มก็ไม่ยอมถอยหรือแสดงความหวาดกลัวใดๆให้คำมั่นสัญญาอันยิ่งใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในตอนนั้นแม้แต่พ่อของเขาก็ยังมองเป็นว่าเพียงคำพูดของเด็กน้อยที่ยังไม่โต แต่สุดท้ายแล้ว ดวงตาโจหยวนค่อยๆปิดลง ท่านพ่อ ข้าทำตามสัญญาได้แล้วณทวีปเซิ่งโจวนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ความปั่นป่วนที่เหมือนผลึกค่อยๆก่อตัวขึ้นต่อหน้าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนขณะที่สายตาของเขาจ้องมองมันอย่างแน่นหนาความปั่นป่วนภายในลูกแก้วผลึกนั้นดูเหมือนจะกระเพื่อมในขณะนี้สายตาของเขาเหมือนจะทะลุผ่านมิติขณะที่ฉากทวีปช้างหมางอันไกลพ้นเข้ามาในดวงตา ฮ่า พรมังกรศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ช่างพิเศษจริงๆแม้ว่าพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จะไม่ได้ถูกรวบรวมอยู่ในร่างเดียวกันอาจกล่าวได้ว่าโชคชะตานั้นเรียกหากันได้กระตุ้นวินาทีที่อู่เย่าและโจหยวนพบกันแล้วคนอื่นๆอาจจะไม่สามารถตรวจพบสิ่งนี้ได้แต่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนที่รอคอยช่วงเวลานี้มาก็ตรวจสอบได้ เลือดได้ไหลออกมาจากดวงตาสีเงินของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนแม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างเขายังต้องจ่ายราคาสูงเพื่อเจาะลึกในความลับของโชคชะตา เลือดเริ่มไหลออกมาจากรูม่านตามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆความปั่นป่วนภายในลูกแก้วผลึกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในเวลาหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่าแม่น้ำแห่งกาลเวลาช้าลงฉากโบราณได้ฉายแวบผ่านภายในความปั่นป่วนนั้น แสงสีเงินส่องประกายมาจากดวงตาของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนขณะที่เขาพ่นเลือดออกมาเต็มปากเลือดหมุนวนอยู่ตรงหน้าราวกับว่ากำลังเปลี่ยนเป็นฉากในอดีตอันไกลโพ้นดูเหมือนว่ามีนิกายที่มีอำนาจมากมายอยู่ภายในนั้นสายฟ้าทำลายล้างได้ตกลงมาจากท้องฟ้าทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนผืนแผ่นดินจนสิ้นซากผู้นำนิกายเซิ่งหยวนไม่สามารถยับยั้งตนเองได้อีกต่อไปเขาเงยหน้าขึ้นแล้วหัวเราะเยาะสวรรค์ขณะที่ความปรารถนาอันร้อนแรงหลั่งไหลท่วมท้นในดวงตา ฮ่าฮ่าฮ่า ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างสวน ในที่สุด ข้าก็เจอแล้วครืดพลังหยวนที่อยู่โดยรอบปั่นป่วนก็จะแผ่กระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งแผ่กระจายไปทั่วสวรรค์ชางสวนในขณะนี้ท่าทางสับสนปรากฏบนใบหน้าของสิ่งมีชีวิตทรงพลังนับไม่ถ้วนในสวรรค์ชางสวนเนื่องจากพวกเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเรือนรางเมื่อผู้นำนิกายเซิ่งหยวนมองดูโชคชะตา ภายในนิกายชางสวน ในระหว่างการหารือเรื่องบางเรื่องกับปรมาจารย์ใบหน้าปกติใจดีของผู้นำนิกายชิงหยางก็กลับเปลี่ยนเป็นซีดเผือกทันทีเนื่องจากคลื่นพลังหยวนที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาจากร่างของเขา ในโถงปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่ปรมาจารย์หลิงจุนและคนอื่นๆต่างมองด้วยความตื่นตระหนกผู้นำนิกายชิงหยางกำหมัดแน่นขณะที่พูดอย่างเย็นชาว่า ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าเซิ่งหยวนตั้งใจจะทำอะไร เขานั้นวางแผนค้นหาตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างสวนที่อาจารย์ได้ซ่อนเอาไว้ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้บรรดาปรมาจารย์คนอื่นๆต่างมองด้วยความหวาดกลัวในทันทีก่อนที่เจตนาฆ่าที่แทบจะชัดเจนหลั่งไหลในดวงตาของพวกเขา เซิ่งหยวน วางแผนจะเริ่มสงครามในสวรรค์ชางสวน ข่าวการตายของราชาอู่ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวรรดิต้าอู่ส่งผลให้ขวัญกำลังใจของทหารที่ยังคงต่อต้านอย่างดื้อรั้นในเมืองจำนวนมากนั้นพังทลายลง กองทัพต้าโจจึงรุกรานจักรวรรดิต้าอู่อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วันโดยเปลี่ยนธงที่โบกสะบัดทุกเมื่อเมื่อพวกเขาผ่านไป ในวันที่ห้ากองทหารที่นำโดยโจชิงก็มาถึงนอกเมืองหลวงของต้าอู่ในที่สุด ที่นอกเมืองโจชิงจ้องมองประตูเมืองใหญ่ที่เปิดอยู่ด้วยความมึนงงเป็นเวลานานโดยมีท่าทางสับสนยิ่งนักเบื้องหลังเขาเว่ยชางหลางและบรรดาแม่ทัพจำนวนมากต่างรู้สึกตื้นตันใจจนตาแดงก่ำนี่เป็นจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องของพวกเขาในตอนนั้นจนกระทั่งสุดท้ายถูกขับไล่ไปยังตอนเหนืออันไกลโพ้นโดยราชาอู่เวลานั้นพวกเขานั้นหนีไปเหมือนสุนัขที่สูญเสียบ้านแม้ว่าพวกเขาจะสนับสนุนโจชิงตลอดมาแต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้มีความหวังที่จะฟื้นฟูจักรวรรดิต้าโจได้กลับคืนมาได้เนื่องจากความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งระหว่างจักรวรรดิต้าอู่และจักรวรรดิต้าโจนั้นมีมากเกินไปดังนั้นหัวใจของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเมื่อพวกเขาปรากฏตัวอยู่ด้านนอกเมืองหลวงของต้าอู่อีกครั้งการโต้กลับของพวกเขาราบรื่นมากจนรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขากำลังฝันไป ข้ากลับมาแล้ว ขณะที่เขาจ้องมองไปยังเมืองอันคุ้นเคยแม้แต่ดวงตาของโจชิงก็ยังอดไม่ได้จะแดงก่ำน้ำตาเริ่มไหลรินเขาเคยเชื่อเช่นกันว่าเขาจะไม่ได้กลับมายังเมืองนี้อีกในขณะนั้นเองเสียงโห่ร้องก็ระเบิดดังออกมาจากกองทัพที่อยู่เบื้องหลังเสียงดังสนั่นจนสั่นสะเทือนไปทั้งเมืองทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างจ้องมองด้วยความเคารพอย่างเคร่งขรึมพวกเขารู้ว่าราชาที่ถูกราชาอู่ขับไล่ไปเมื่อสิบสองปีก่อนได้กลับมาอีกครั้งร่างโจหยวนปรากฏบนกำแพงเมืองลอยไปหาโจชิงท่ามกลางสายตาที่เคารพนับไปถ้วนจากกองทัพ ท่านพ่อราชาอู่ได้ตายไปแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปจักรวรรดิต้าอู่จะไม่มีอยู่ในทวีปช้างหมางอีกต่อไปแล้วละโจหยวนมองไปทางโจชิงและยิ้มโจชิงจ้องมองลูกชายของเขาไม่นานหลังจากนั้นเขาก็สูดหายใจเข้าลึกก่อนจะกระโดดลงจากม้าอย่างกระทันหันมือซ้ายของเขาฟาดไปที่หน้าอกใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความเคร่งขรึมขณะที่เขาตะโกนด้วยเสียงอันดังลั่น กองทัพต้าโจขอแสดงความเคารพ ครึบ ด้านหลังเขาทหารต้าโจจำนวนนับไม่ถ้วนทุบหมัดเข้าที่หน้าอกของตนอย่างแรงท่ามกลางเสียงโห่ร้องอันดังสนั่นเว่ยชางหลางเว่ยชิงชิงและทหารอื่นๆจำนวนมากก็แสดงความเคารพเช่นเดียวกันทุกคนเข้าใจความหมายเบื้องหลังของการกระทำของโจชิงอย่างชัดเจนโจหยวนเป็นผู้ปกป้องจักรวรรดิต้าโจจากการทำลายล้างเพียงลำพังถ้าไม่มีเขาราชาอู่คงทำลายจักรวรรดิต้าโจและการนองเลือดที่ตามมาคงทำให้แผ่นดินกลายเป็นสีแดงเมื่อราชาอู่มาถึงเมืองของพวกเขาทุกคนรวมทั้งโจชิงก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังในเวลานั้นทางเดียวที่พวกเขาเห็นก็คือการต่อสู้จนตัวตายไม่มีใครคิดว่าองค์ชายของพวกเขาจะมาถึงในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดและกลายเป็นแสงแห่งความหวังไม่มีใครสามารถจินตนาการถึงอารมณ์ที่พุ่งพล่านที่เข้ามาครอบงำหัวใจของพวกเขาเมื่อเห็นโจหยวนปรากฏตัวขึ้นบนแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวโจหยวนตกตะลึงเมื่อเห็นกองทัพที่ยืนเคารพไม่นานหลังจากนั้นเขาก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า ท่านพ่อไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้หรอกหน้าที่ของข้าคือปกป้องพลเมืองของเราในฐานะองค์ชายแห่งต้าโจดวงตาโจชิงเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจขณะที่เขาจ้องมองดูโจหยวนในฐานะผู้ช่วยชีวิตพลเมืองก็สมควรได้รับการเคารพเช่นนี้อยู่แล้ว ด้วยสถานะของเจ้าในหมู่มวลประชาในปัจจุบันเจ้าอาจจะกลายเป็นราชาแห่งต้าโจคนใหม่ก็ได้ โจหยวนพยายามหัวเราะโจชิงถอนหายใจ ข้ารู้ว่ามาตรฐานของเจ้านั้นสูงขึ้นความทะเยอทะยานของเจ้าเติบโตมากขึ้นกว่าแค่ราชาแห่งจักรวรรดิต้าโจเล็กๆก็คงจะไม่เพียงพอเขาเข้าใจว่าจักรวรรดิต้าโจทวีปช้างหมางนั้นมีขนาดเล็กเกินไปเมื่อพิจารณาจากความสามารถและความแข็งแกร่งปัจจุบันของโจหยวนแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่ในต้าโจและและเป็นราชาของจักรวรรดินี้ท่านพ่อของข้ายังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองและไม่ควรคิดที่จะสละบัลลังก์โจหยวนหัวเราะการอยู่ในจักรวรรดิต้าโจก็ไม่ใช่เส้นทางที่เขาแสวงหา หลังจากการแก้ไขปัญหาแล้ว เขาก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป นอกจากนี้การกลับบ้านเป็นครั้งคราวในอนาคต เวลาส่วนใหญ่ของเขาอาจหมดไปกับนิกายชางซวน เพราะมีเพียงสถานที่ที่ใหญ่กว่าเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้เขาเติบโตอย่างแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ โจชิงพยักหน้า เขาสนับสนุนความปรารถนาของลูกชายอย่างเป็นธรรมชาติ โจชิงตบไหล่โจหยวนก่อนจะหันไปทางเมืองหลวงอันงดงาม เขาสูดหายใจเข้าลึกและพูดว่า เข้าเมืองกันเถอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทวีปช้างหมางทั้งหมด จะรู้ว่าจักรวรรดิต้าโจได้กลับมาแล้ว เมื่อโจชิงเข้าสู่เมืองหลวงของจักรวรรดิต้าอู จักรวรรดิต้าอูก็เลือนหายไปจากโลก อีกไม่กี่วันต่อมา โจชิงก็ได้ส่งคำสั่งหลายฉบับออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อเริ่มทำความสะอาดเศษซากสุดท้ายของจักรวรรดิต้าอู แม้ว่าพวกเขาจะพยายามต่อต้าน แต่มันก็ไร้ผล เพราะจักรวรรดิต้าอูนั้นพ่ายพ่ายแพ้ไปแล้ว จักรวรรดิต่างๆที่ติดกับจักรวรรดิต้าอูก็เงียบสงบอย่างยิ่ง โดยปกติแล้วเมื่อจักรวรรดิถูกทำลาย จักรวรรดิที่อยู่ติดกันก็จะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่สงบ เนื่องจากความอยากที่จะขยายอาณาเขต ผ่านโอกาสทองนี้ แต่จักรวรรดิข้างเคียงกลับเชื่อฟังอย่างน่าประหลาด เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะพวกเขาเข้าใจว่าจักรวรรดิต้าโจมีองค์ชายที่สามารถเอาชนะขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับกลางได้ แม้แต่ราชาอูเองก็พ่ายแพ้ต่อเขามาแล้ว ความแข็งแกร่งดังกล่าวนั้นไม่อาจเอาชนะได้ในทวีปชางหมาง องค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าโจผู้นี้ยังเป็นผู้นำของผู้ถูกเลือกของนิกายชางซวนอีกด้วย ด้วยการสนับสนุนจากนิกายยักษ์ใหญ่เช่นนี้ ไม่มีใครกล้าที่จะรุกรานจักรวรรดิต้าโจในปัจจุบันอีกต่อไป โจหยวนไม่ได้จากไปในทันที เพราะเขาเข้าใจว่าจักรวรรดิต้าโจยังคงต้องการเขาอยู่ เขารีบกลับไปที่นิกายชางซวนก็ต่อเมื่อจักรวรรดิตั้งหลักได้แล้วเท่านั้น โจชิงนั้นต้อนรับฉินอยู่ในเมืองหลวง และโจหยวนซึ่งออกจากบ้านไปหลายปี ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับนาง ขณะที่โจหยวนกำลังเพลิดเพลินกับความสงบ เขาไม่รู้เลยว่ามีคลื่นลูกใหญ่กำลังซัดเข้ามาในกลุ่มระดับสูงมากมายในสวรรค์ชางซวน ความเป็นอยู่อันทรงอำนาจจำนวนมากที่มักจะปลูกฝันกันมาในความเงียบสงบ ได้เข้ามาสู่โลกนี้อีกครั้ง ความพยายามของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนที่จะสอดส่องความลับของสวรรค์นั้น ได้รับการตรวจพบ เซิ่งหยวนกำลังวางแผนเพื่อให้ได้มาซึ่งตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน เรื่องนี้ถือว่าเป็นความตกตะลึงครั้งใหญ่สำหรับนิกายหลายๆแห่ง ปรมาจารย์ชางซวนควบคุมตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเมื่อครั้งที่เขายังเป็นผู้นำแห่งสวรรค์ชางซวน หลังจากที่เขาตายไป ตราประทับนั้นก็ได้หายไปและไม่สามารถค้นหาได้ ไม่ว่าทุกคนจะพยายามอย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดว่ามันถูกซ่อนไว้โดยปรมาจารย์ชางซวนด้วยวิธีพิเศษ ขณะนี้ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนสามารถไขความลับของสวรรค์ได้สำเร็จ และสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือความทะเยอทะยานของเขา เขาตั้งใจที่จะได้ตราประทับนั้นมา และใช้มันเพื่อยกระดับตนเองไปสู่อีกระดับหนึ่ง นั่นคือการเป็นผู้นำคนใหม่ของสวรรค์ชางซวน ความทะเยอทะยานเช่นนี้เปรียบเสมือนฟ้าร้องที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันสำหรับนิกายอื่นๆท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็รู้ดีว่าเมื่อผู้นำนิกายเซิ่งหยวนกลายเป็นผู้นำสวรรค์คนใหม่นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็จะกลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของสวรรค์ชางซวนนิกายอื่นๆจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมจำนนนี่เป็นที่ชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่นิกายอื่นๆต้องไม่พอใจด้วยเหตุนี้บุคคลที่มีความเข้าใจลึกซึ้งบางคนถึงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันตึงเครียดซึ่งได้เริ่มปกคลุมสวรรค์ชางซวนอย่างช้าๆแล้วบรรยากาศอันตึงเครียดนี้คงอยู่ได้ไม่นานก่อนที่จะมีข่าวระเบิดขึ้น อะไรนะตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างซวนได้ถูกซ่อนอยู่ในดินแดนที่ถูกโจมตีด้วยสายฟ้าเหรอณเมืองหลวงของต้าอูพระราชวังของต้าอูถูกเผาไปกว่าครึ่งโดยอู่เย่าส่วนอาคารที่เหลือถูกใช้ชั่วคราวโดยจักรวรรดิต้าโจนอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่ฉินหยูโจหยวนและโจชิงเคยอาศัยอยู่อีกด้วยในลานบ้านอันเงียบสงบโจหยวนนั่งขัดสมาธิอยู่ในสวนดวงตาของเขาปิดสนิทรัศมีแห่งความปั่นป่วนหมุนช้าๆอยู่ทางด้านหลังเขาดูดซับพลังหยวนโดยรอบอย่างต่อเนื่องเขาฝึกฝนต่อไปอีกสักพักก่อนจะลืมตาขึ้นรัศมีที่อยู่เบื้องหลังก็ค่อยๆจางหายไป ข้าเริ่มไวต่อพลังหยวนมากขึ้นหลังจากเข้าสู่สภาวะขุมพลังจิตโจหยวนพึมพำกับตนเองด้วยรัศมีสภาวะขุมพลังจิตอัตราดูดซับพลังหยวนก็พุ่งสูงขึ้นประสิทธิภาพในการฝึกฝนของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสิบเท่าเมื่อเทียบกับขั้นพลังสภาวะเบิกเนตรแต่หลังจากฝึกฝนไปได้ไม่กี่วันโจหยวนก็เริ่มรู้สึกถึงความยากลำบากในการฝึกในขั้นสภาวะขุมพลังจิตเมื่อก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตความก้าวหน้าจะผูกติดกับสภาวะขุมพลังจิตของตนเองสภาวะขุมพลังจิตที่เพิ่งสร้างขึ้นนั้นจะไม่สมบูรณ์และจำเป็นจะต้องได้รับการขัดเกลาอย่างต่อเนื่องโดยใช้พลังหยวนเพื่อให้มันค่อยๆสมบูรณ์ปัจจุบันโจหยวนคือขั้นสภาวะขุมพลังจิตเก้าภพซึ่งคล้ายกับที่กักเก็บพลังที่แยกจากกันเก้าแห่งที่กักเก็บพลังทั้งเก้าภพไม่ได้เชื่อมต่อกันดูเหมือนจะมีสิ่งกีดขวางลึกลับบางอย่างระหว่างกันอยู่มีเพียงการเชื่อมโยงทั้งเก้าภพนี้เท่านั้นที่จะทำให้พวกมันค่อยๆประสานเข้าด้วยกันซึ่งเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่ขั้นต่อไปนั่นก็คือขั้นสภาวะสุริยันเมื่อเขาเปิดเส้นทางไปสู่ขั้นสภาวะสุริยันพลังหยวนของทั้งสองขั้นจะรวมเข้าด้วยกันทำให้พลังหยวนของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้บรรดาผู้ที่อยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตกังวลใจมากที่สุดก็คือการขัดเกลาภพในแต่ละภพให้ทั้งหมดนั้นรวมทุกภพเข้าด้วยกัน มันช่างยากเกินไปโจหยวนถอนหายใจยาวเขาไม่ได้ทิ้งการฝึกแต่กำแพงกั้นระหว่างภพที่หนึ่งและภพที่สองยังคงแข็งแกร่งเหมือนดังก้อนหินมันไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ขั้นสภาวะขุมพลังจิตจะต้องใช้ทรัพยากรการฝึกฝนจำนวนมากเพื่อรองรับมันการพึ่งพาการฝึกฝนของตนเองเพียงอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์อะไรขณะที่โจหยวนกำลังปวดหัวเขาก็ได้ยินเสียงที่ฟังชัดโจหยวนหันศีรษะไปมองเห็นเยาเยายืนอยู่ที่เชิงสวนหินและถือทุนทุนเอาไว้ ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตมีทรัพยากรที่จำเป็นและขาดไม่ได้อยู่ เจ้าคงทำการบ้านมาบ้างและน่าจะรู้ว่ามันคืออะไรเย่าเย่ายิ้มโจหยวนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ยาแห่งสวรรค์ การขัดเกลาสภาวะขุมพลังจิตนั้นยากมากแต่สมบัติบางอย่างก็มีความสามารถในการขัดเกลาสภาวะขุมพลังจิตสมบัติเหล่านี้รู้จักกันในชื่อยาแห่งสวรรค์ยาเหล่านี้ไม่มีผลต่อการฝึกฝนขั้นอื่นๆนอกเหนือจากขั้นสภาวะขุมพลังจิตดังนั้นมันจึงมีค่ามากในขั้นสภาวะขุมพลังจิตนี้แต่ยาแห่งสวรรค์นั้นมีมูลค่ามหาศาลหากใครต้องการปริมาณมากเพื่อขัดเกลาน่าจะเป็นภาระอันใหญ่หลวงสำหรับพวกเขาดังนั้นผู้ที่อยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตจำนวนมากจึงยอมทิ้งอิสระเข้าร่วมกับกลุ่มหรือนิกายเพื่อแลกกับยาแห่งสวรรค์เพื่อฝึกฝนพวกเขายังสามารถแลกเปลี่ยนในนิกายชางส่วนได้แต่ราคานั้นไม่ต่ำเลยโจหยวนยังไม่ถึงขั้นสภาวะขุมพลังจิตเมื่อเขาออกมาจากนิกายชางส่วนแต่เมื่อพิจารณาจากการมีส่วนช่วยของเขาถึงเขาจะแลกกับยาแห่งสวรรค์มาเขาก็มีแนวโน้มที่จะได้ยาแห่งสวรรค์ระดับต่ำไม่เกินหนึ่งโหล เยาเยายื่นมือออกมาและตบในถุงเฉียนคุนที่ห้อยอยู่ที่เอวของนางเบาๆทันใดนั้นก็มีแสงเรืองรองเกิดขึ้น กล่องหยกหลายสิบกล่องลอยออกมามันลอยอยู่ตรงหน้าโจหยวนกล่องหยกได้เปิดออกเผยเห็นดอกไม้และผลไม้รูปร่างประหลาดเรียงกันเป็นแถวมันเปล่งประกายแวววาวอย่างน่าทึ่งแม้ว่าจะมีรูปร่างประหลาดแต่ทุกกล่องก็ปล่อยพลังหยวนอันบริสุทธิ์และทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ นี่คือยาแห่งสวรรค์เหรอโจหยวนอุทาน ของพวกนี้พบในคลังสมบัติของตระกูลอู่บิดาของเจ้ารู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนจึงขอให้ข้านำมาให้เจ้าเยาเยาเอียงศีรษะและพูดต่อแต่ช่างน่าเสียดายพวกมันเป็นเพียงยาระดับต่ำเท่านั้นยาตัวอื่นๆคงถูกใช้โดยราชาอู่เพื่อก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางไปแล้วใบหน้าโจหยวนยังคงสว่างไสวด้วยความยินดี นี่ก็ดีมากแล้วละโดยสิ่งนี้ความก้าวหน้าของข้าก็จะดีขึ้นมากเลยเขาสะบัดเสื้อคลุมออกเก็บยาแห่งสวรรค์ไว้ในถุงเฉียนคุณของตนอย่างพอใจ เมื่อเห็นโจหยวนเก็บยาไปเยาๆก็กระพริบตาแล้วพูด เนื่องจากเจ้าได้นำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากร่างของอู่ฮวงกลับมาครบแล้วเจ้าก็ควรเตรียมตัวเพื่อก้าวเข้าสู่ระดับที่สองของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษได้แล้ว เมื่อเจ้าไปถึงระดับที่สองของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษ พลังงูใหญ่ครอบคลุมของเจ้าก็จะพัฒนาไปเป็นพลังมังกรสวรรค์พิชิตโลกระดับเจ็ดดวงตาโจหยวนเปล่งประกายไปด้วยความคาดหวังขณะที่เขาจ้องมองไปที่เยาๆอย่างตั้งใจเขามีความหวังที่ว่าจะมารู้พลังมังกรสวรรค์พิชิตโลกมาหลายปีแล้วแต่เมื่อเขาฟื้นคืนพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากอู่ฮวงเขาจึงมีคุณสมบัติที่จะเชี่ยวชาญมันได้ในที่สุด พลังงูใหญ่ครอบคลุมที่โจหยวนฝึกฝนมานั้น เดิมทีเป็นศาสตร์หยวนระดับห้าแต่ต่อมาได้พัฒนาเป็นพลังงูใหญ่ครอบคลุมระดับหกหลังจากที่เขาได้รับส่วนหนึ่งของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาจากอู่ฮวง แต่เนื่องจากความอัศจรรย์ของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษ แม้กระทั่งงูใหญ่ครอบคลุมระดับหกก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพลังหยวนต้นกำเนิดระดับเจ็ดแม้แต่น้อย แต่เมื่อโจหยวนเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้น พลังงูใหญ่ครอบคลุมก็ไม่สามารถยับยั้งพลังหยวนพวกนั้นได้อีกต่อไป ดังนั้นการเลื่อนระดับให้ไปถึงระดับเจ็ดของพลังมังกรสวรรค์พิชิตโลก จะทำให้พลังการต่อสู้ของโจหยวนทะยานขึ้นไปอีก เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้ว เมื่อตอนที่พลังงูใหญ่ครอบคลุมระดับหกเทียบได้กับพลังหยวนต้นกำเนิดระดับเจ็ดแล้ว ดังนั้นพลังมังกรสวรรค์พิชิตโลกระดับเจ็ดจะไม่แพ้พลังหยวนต้นกำเนิดระดับแปดเลยเหรอ โจหยวนเชื่อว่าศาสตร์พลังหยวนต้นกำเนิดระดับแปดจะเป็นสมบัติล้ำค่าของนิกายของสวรรค์ชางซวน และจะไม่มีวันถูกมอบให้กับคนนอก แต่การยกระดับคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษไม่ใช่กระบวนการที่ง่ายดายเลย มันซับซ้อน และเขาต้องพึ่งพาคำแนะนำจากเยาเยา เยาเยาหัวเราะ การวิวัฒนาการของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษไม่ใช่เรื่องยาก เจ้าเพียงแค่ต้องการวัสดุบางอย่างมาช่วยเหลือ โจหยวนไม่สามารถรู้สึกไม่สบายใจได้เมื่อได้ยินในเรื่องนี้ แน่นอนว่าม้วนหยกพุ่งเข้าหาโจหยวนด้วยการสะบัดนิ้วของเยาเยา โจหยวนรับมันไว้ สัมผัสทางจิตวิญญาณของเขากวาดออกไป ขณะที่มีรายชื่อวัสดุแปลกๆหลายร้อยชนิด ไหลเข้ามาในห้วงแห่งจิตของเขา เขาเคยเห็นสิ่งเหล่านี้บางส่วนในหออัญมณีมาก่อน ซึ่งไม่มีชิ้นไหนราคาถูกเลย แต่ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เขาไม่เคยได้ยินหรือเคยเห็นมาก่อน นี่มันซับซ้อนกว่าระดับแรกของคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษหลายเท่า เมื่อเจ้ารวบรวมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว ให้ทำตามวิธีในคัมภีร์เพื่อกลั่นก่อนจะประสานเข้ากับพลังหยวนต้นกำเนิดของเจ้า จากนั้นมันก็จะพัฒนาไปโดยธรรมชาติ ใบหน้าโจหยวนเริ่มมืดมน น่าจะใช้เวลานานมากในการรวบรวมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ดูเหมือนว่าพลังมังกรสวรรค์พิชิตโลกจะต้องใช้เวลาอีกสักพัก เยาเยากรอกตา ตบถุงเฉียนคุณของนางอีกครั้ง แสงนับไม่ถ้วนพุ่งออกมา โดยแต่ละอันมีวัตถุอยู่ภายใน ข้าได้เตรียมสิ่งเหล่านั้นส่วนใหญ่ไว้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในนิกายชางซวนไว้บ้าง แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ขาดไป ซึ่งเจ้าจะต้องจัดการหาเอง โจหยวนตกตะลึงเมื่อได้เห็นสิ่งต่างๆลอยอยู่ตรงหน้าเขา ขณะที่ความรู้สึกอบอุ่นไหลเวียนอยู่ในหัวใจ ปรากฏว่าเยาเยากำลังช่วยเขาเตรียมการโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาโบกแขนเสื้อและเก็บพวกมันเอาไว้ จู่ๆเยาเยาก็พูดว่า ดูเหมือนว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ไม่คุ้นเคยจำนวนมากในทวีปชางหมางเมื่อไม่นานมานี้ จากข้อมูลของพ่อเจ้าที่ได้รับมา พวกเขาน่าจะมาจากทวีปเซิ่งโจว โจหยวนขมวดคิ้ว แล้วทำไมพวกเขาถึงมาที่ทวีปชางหมางกัน ในสายตาของทวีปเซิ่งโจว ทวีปชางหมางเป็นสถานที่ที่ห่างไกลและรกร้าง ไม่คุ้มค่าแห่งการให้เยี่ยมชม เยาเยาส่ายหัว เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้ จักรวรรดิอื่นๆในทวีปช้างหมางก็ถูกรบกวนจากกองกำลังที่เข้ามาเช่นเดียวกัน และเนื่องจากความแข็งแกร่งและภูมิหลัง ก็ไม่มีใครกล้าต่อต้านพวกเขา โจหยวนพยักหน้า ความแข็งแกร่งโดยรวมของทวีปเซิงโจวนั้นยิ่งใหญ่กว่าทวีปชางหมางมาก ถึงแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญสภาวะขุมพลังจิตในทวีปเซิงจะถูกพิจารณาว่าเป็นชนชั้นสูงในกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นจักรวรรดิต่างๆของทวีปชางหมาง จึงไม่กล้าจะต่อต้านคนนอกเหล่านี้ ช่างเถอะ ข้าไม่สามารถควบคุมสิ่งที่พวกเขาทำที่อื่นได้ ตราบใดที่พวกเขาไม่มารุ่มร่ามกับจักรวรรดิต้าโจ โจหยวนโบกแขน เนื่องจากเป็นผู้ถูกเลือกอันดับหนึ่งของนิกายชางส่วน โจหยวนจึงไม่ใช่คนไร้ภูมิหลัง วู ทว่าทันทีที่เสียงของเขาเงียบลง เสียงสัญญาณอันแหลมสูงก็ดังขึ้นในใจกลางเมือง เมืองหลวงทั้งเมืองตกอยู่ในความปั่นป่วน สายตาที่หวาดกลัวนับไม่ถ้วนจ้องมองไปในระยะไกล เห็นเงาดำหลายคนพาดผ่านท้องฟ้า เงาดำเหล่านั้นแผ่คลื่นพลังหยวนอันทรงพลังออกมา มีรัศมีลอยอยู่ด้านหลังเงาดำพวกนั้นอีกด้วย เสียงที่ดังกึกก้องดังขึ้นก่อนที่ร่างของผู้คนจะมาถึง ใครคือผู้นำของจักรวรรดิของเจ้า พวกเรามาถึงที่นี่แล้ว ดังนั้นรีบส่งยาแห่งสวรรค์ในคลังของพวกเจ้ามา เพื่อความปลอดภัย นั่นเป็นเสียงที่เย่อหยิ่งยังไม่น่าเชื่อ ใบหน้าของโจหยวนมืดมนลงเมื่อเขาได้ยินเสียงนี้ คนตาบอดแบบไหนกัน ถึงกล้ามาหาเรื่องในบ้านของข้า เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยแปดสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้สเกลเริ่มใหญ่ขึ้นอีกแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ